ทุกคน
เย้
ทุกทุกคนเราได้ฮักกี้แล้วเย้ว้าเราแก่ไปนิดนึงอ่ะ พี่แพ้ช่วยแกะหน่อย
ทำไม นี่คือเท้าหรือมือ
อันนี้
อ๋อนี่คือเท้า โอ้โห
เฮ้ยน้อง
นี่น่าจะเป็นหาง
เยอะ แกะได้แล้วมีคนอยากเล่นคนหนึ่ง มีคนอยากเล่นคนหนึ่ง น้องน่ารักมากเลย
นะคะ
มีคนอยากได้ฮักกี้ก็ไปสั่งเองสิ
ดูเอ๊ะ นี่มัน นี่มัน
ตีนตุ๊กแก
มันมันทำอันนี้ มันทำอันนี้ มันทำอันนี้อยู่
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย มันทำแบบนี้อยู่เยี่ยม ไม่มันคือเท้ามัน